ณ ธุดงคสถานนครธรรม จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้จัดสอบแข่งขันคณิตศาสตร์และคณิตคิดเร็ว เพื่อให้น้องๆ ที่ร่วมแข่งขันทุกคนสามารถคำนวณได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้ภาพในใจและมีสมาธิที่ตั้งมั่น ส่วนในช่วงบ่ายนักเรียนทุกคนได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์ ในหัวข้อความดีสากล 5 ประการ ก่อนที่จะได้ลงฐานกิจกรรม ประกอบด้วย ใจตั้งมั่นด้วยสมาธิ ฐานปัด กวาด เช็ด ถู ล้างห้องน้ำ ฐานจัด พับเก็บเสื้อผ้า ฐานลุกนั่งกราบไหว้ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน พร้อมทั้งได้รับของรางวัลมากมายอีกด้วยค่ะ ส่วนในช่วงเย็นพระมหามนทวัฒน์ ธมฺมานนฺโท รักษาการประธานสงฆ์ธุดงคสถานนครธรรม และว่าที่ร้อยตรีศรายุทธ เจรมาศ นายอำเภอพระพรหม ได้มอบโล่ให้กับน้องๆที่ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยค่ะ